เอาละครับ สวัสดีผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่น ARK Survival of the Fittest กันนะครับ ก็อยากจะหยิบยกมาให้ชมกันนะครับ มันเป็นเกมที่ดีมากนะครับ แต่ทำไมมันถึงได้แง่ลบของ Steam ไปเยอะมากเลยนะครับ คอมเมนต์ทางลบนะครับ ก็เพราะว่าเท่าที่ผมไปอ่านมาของฝรั่งนะครับ ก็คือมันแบบ อะไรอ่ะ มันเหมือนแบบมัน optimize มาแบบไม่ดีเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน lag มากนะครับ ก็คือสมมุติสเปคเท่านี้เล่นใน ARK Survival Evolved นะครับ ก็จะได้ FPS สมมุติ100เท่าที่ฝรั่งคอมเมนต์กันนะครับ แต่มาเล่นในนี้จะเหลือแค่ 15-30 อะไรประมาณนี้ หรือ 1 1-3 บางคนนะครับ ก็ ไม่รู้ยังไง ผมก็เป็นนะครับ ผมลองมาเล่นได้ 2 เกมแล้ว แต่มันสนุกดีนะครับ คือเขาใช้แนวคิดของ Hunger Game เลยนะครับ ก็ ทุกคนจะปล่อยลงมาตรงกลางนะครับ แล้ววิ่งไปที่เสบียงนะครับ ตรงกลางแล้วก็เอาตัวรอดนะครับ ใครเป็นคนสุดท้าย ก็เป็นผู้ชนะไปนะครับ เหลือคนเป็นคนสุดท้ายนะครับ หรือว่าเป็นแคนสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็แต่ว่าแมปมันจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อบีบให้คนมาสู้กันภายใน 30 นาทีหรือ 40 นาทีเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ้าเล่น unranked นะครับ ผมลองดูแล้ว lag โคตรไม่รู้เป็นอะไร แต่พอเป็นเล่น rank ปุ๊บ lag น้อยลงนะครับ แต่ผมปรับต่ำสุดเลยนะภาพ ไม่รู้ทำไม ก็เอาต่ำสุดไปก่อนแล้วกันนะครับ กลัวมัน lag ก็ได้ที่ 2 มาเกมหนึ่งแล้วก็ได้ที่โหล่มาเกมหนึ่งนะครับ ไม่โหล่หรอก เกือบโหล่ เพราะว่าโดนปิรันย่าฆ่าตายนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองดูกัน ผมจะ เล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คือโหลดกันได้โหลดฟรีนะครับ เกมนี้ แนะนำเลย แต่ว่ารอให้เขานี่ห้องนี้เลย นี่มาอยู่59 1599นะครับ เฉลี่ย ลองดูกัน เฮ้ย โอเค จะเต็มแล้วนะครับ เนี่ยผมยังไม่ได้คิวเลย <laughs> ผมหนีรอดเอานะครับ เคยเล่น เอ้ย เล่น 3 แมตช์ละ MMR 2 แมตช์นะครับ แล้วก็ธรรมดาแมตช์หนึ่งธรรมดานั่นตายตั้งแต่แรก ๆ เลย เพราะว่าวิ่งเข้าไปชุลมุนกันนะครับ แมตช์นั้นเล่น 50 คนได้มั้งครับ คือไปชุลมุนกันแย่งของกันตรงกลางแล้วโดนจิ้มตูดตายนะครับ โอ้โห ชีวิต คือตั้งแต่ผมมาเล่น rank มาคือผมคิดว่าอย่าไปเอาเลยเสบียง เพราะไอ้ตรงเสบียงนั้นนะของห่วยมาก ซึ่งเซิร์ฟอันเนี้ยมันจะเล่นแบบ คูณของเยอะมากเลยนะครับ ก็คือแบบต่อยไม้หรือตีไม้ทีนี้ขึ้นมา 3-40 ขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย tame สัตว์ก็ง่ายมากนะครับ คือหาของง่ายกว่าที่จะไปยืนแย่งกันแล้วตายนะครับ ก็ผมว่ามันไม่ work เดี๋ยวรอดูกัน สนุกครับ เกมฟรีนะครับ โหลดมาเล่นกันได้ทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี ARK นะครับ 23 คนแล้วครับ รอให้เต็ม 25 ใครเป็น host เนาะ ผมก็ยังไม่เข้าใจระบบการเล่นของเขาเท่าไหร่นะ ไอ้ระบบการเล่นเข้าใจแล้วครับ แต่ระบบการเริ่มเกมเนี่ยผมไม่เข้าใจ นี่ทิงกี้ 1,600 เขาจะสตาร์ทให้ 1,500 นะครับ ไม่รู้ว่าจะ MMR ขึ้นได้ยังไงนะครับ top rank ของที่นี่มัน 2,400 มั้งครับ ไม่ทราบกันเกณฑ์การให้คะแนนเขาเหมือนกันครับ ว่าอาจจะแบบ1 ถึง 3 อันดับแรกได้มาอย่างนี้หรือเปล่า แล้วที่เหลือลบหมดเลยอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนั้นผมลบนะครับ ไอ้ที่ผมได้ประมาณแบบตายคนสักคนที่10อะไรเงี้ย แต่ว่านี่ผมเหลือรอดคนที่ เท่าไหร่วะ 2 นะครับ มันก็เลยขึ้นมา101เลย ก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่1คงจะได้เยอะ เฮ้ยแต่มันนานไปไหมเนี่ย รีบแล้วกัน ไป ห้องอื่น อ้าว รีบยังไงวะ แสดงว่ามันบั๊กนะครับ คือผมกดรีบหลังจากที่เกมมันเริ่มไปแล้ว โอเค ไปชมกัน อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วย ก็มันเป็นที่ตัวเกมนะครับ ทีมนักพัฒนาเขาอาจจะยังทำมาไม่สมบูรณ์หรือ เพราะอะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ หรือว่าเป็นที่เหมือน .a หรือเปล่า ที่ว่าคนที่เป็นหัวเซิร์ฟ คนที่เป็นหัวที่คีย์ห้องขึ้นมาครับ เน็ตเขาไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็เดี๋ยว ไปลุ้นพร้อมกันว่าจะแหลกไหม เพราะแหลกแล้วมันอยู่ยากครับชีวิต มันฆ่ากันยากพูดง่ายๆเลย เล่นก็ลำบากด้วย แล้ววิธีก็คือ นี่ครับผมเจอแม่งสูตรนี้ทุกคน โอ้ยแหลกแหลก ปรับให้ตัวเล็กที่สุดนะครับ แหลกจังเลย โอ้ย น่าข้อเสียคือมันแหลกมากนะครับ ไม่รู้ทำไม คือตอนผมไม่อ่านผมปรับไฮเล่น ARK ได้นะครับ ไม่แหลก อาจจะนานๆแหลกที หรือบางช่วงนะครับ แต่อันนี้ปรับโลยังแหลกเลยครับ แหลกแบบโคตรแหลก ชื่อ มิสเตอร์เบนอยู่ละ ตามนี้ไปแล้วกันมีจุดด้วยอ่ะ Create let's go เราจะไปรวมกันเนี่ย เวลาอีก1นาทีนะครับ 1นาที27วิ จะเริ่มแล้ว แล้วทุกคนที่อยู่บนนี้ จะลงไปข้างล่างนะครับ ผมจะบอกว่าอันนี้ผมเล่นแบบโซโล่นะครับ ก็คือคนเดียวไม่มี clan อะไรทั้งนั้น นะครับ เนี่ยเราจะลงไปตรงกลางนะครับ ตรงกลางไอ้สีเขียวๆเห็นไหม วงกลมๆเล็กๆน่ะ คือจะเป็นจุดที่ แย่งของกันนะครับ ซึ่งผมจะ วิ่งลงน้ำก่อนนะครับ ไปหาทำเลดีๆ โอเค create อันนี้มันเด้งขึ้นมาเองนะ มันเหมือนมันจำเป็นต้องให้ทุกคนมีครับ ดูจากมุมขวานะครับ ที่เป็นสกอร์ ถ้าซ้ายคือคนที่ยังไม่มี clan นะครับ ขวาคือคนที่มีแล้ว ก็คือเป็น clan solo clan ของตัวเองนั่นแหละ มันจะมีธงอยู่นี่ paint ได้นะครับ เอาอะไรดี paint อะไรดี paint อะไรดีจ้ะ ไม่ต้อง paint หรอก ช่างมัน เวลาหมดละ เดี๋ยว paint ไม่เสร็จ 29 วิ นี่ ของที่ให้ craft ก็จะมีตามนี้นะครับ นี่ แล้วก็ต้องไปเก็บ airdrop ด้วย แล้วก็ต้องเจอภัยธรรมชาติเหมือน Hunger Game เลยนะครับ แม่งมีอากาศร้อน หนาวเหมือนน้ำแข็ง หมอก ฝน พายุ ฝนกรด หาอะไรบานไปหมด ก็ไม่โลกมันอยู่ยากนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมกันว่าผมจะรอดไปได้ที่1ไหมนะครับ แล้วจะชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ .a ตะลุย MR แบบ live stream นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนี่ย ตรงกลางเห็นไหม เปลี่ยนเรื่องก่อนนะครับ เอาเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวตาย เห็นแม่น้ำไหมเนี่ย รอบๆเนี่ย เราจะวิ่งพุ่งตรงลงไปสายแม่น้ำตรงนี้นะครับ airdrop อยู่ไหนยังไม่มีนะครับ ยังไม่เห็น airdrop เลย เนี่ย เห็นกล่องตรงกลางไหมครับ ยังไม่ขึ้น แต่ผมจะไม่หันหน้าไปทางนั้น ทุกคนจะหันหน้าไปทางนั้นนะครับ เพื่อไปแย่งของกัน แต่ผมจะไปทางนี้ ไปแล้วโว้ย <laughs> ไปแล้วครับ เลเวลขึ้นง่ายมากนะครับ บอกเลย แต่ขึ้นทีหนึ่งอัพแบบเลือดได้ทีละ2มั้ง มีคนตามมาบอกว่า เก็บของ เห็นไหม เก็บปุ๊บเวลขึ้นเลย แต่มันจะเปลี่ยนสลับเป็นของที่เก็บได้จะอยู่ด้านล่างแทนนะครับ ไม่ใช่จะอยู่ด้านบน อันเล็กๆเห็นปะ แอด ไอ้39คูณสโตนนั่นน่ะ ไป วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปนะครับ โอ้แหลกจริงๆ แวะพักตรงนี้ก่อน ตายหนึ่งนะครับ เนี่ย ขึ้นเหมือน Hunger Game เลยนะครับ ถ้าใครเคยดู แล้วกันมีใครตามมาไหม ไม่มีนะจ๊ะ เฮ้ย โอ้โห ตรงนี้มีเหล็ก ผมขออยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ไปไหนละ ต่อยต้นไม้ ด่วน เราต้องรีบทำปืนนะครับ โอเค จากประสบการณ์นะครับ คือ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ควรสร้างอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไม่รอด เก็บเบอร์รี่กินเอาก็พอ สร้างนี่ก็พอ จากประสบการณ์นะครับ มันสร้างไม่ทันจริงๆครับ เทมไดโนเสาร์ก็ไม่ทัน เอาหินทิ้งไปก่อนหนักเกิน แล้วก็ อยู่ไหน บ้าน ฟางเรา เอาแค่ฟางก็พอ เอายังไงต่อ เอายาวๆเลยแล้วกัน ไม่ได้ติด ตายแล้วเหลือ17คนแล้วนะครับ ดูจากด้านบนนะครับ เอานั้นละ ไปต่อไปต่อ ตั้งนี้ก่อน ธนู ไวล่า นะครับ ตามนั้น โอเค สร้างกล่องด้วย กล่องเก็บของ ไม่ต้อง เดี๋ยวก่อน สร้างนี้ก่อน กำแพงบ้านขึ้นมา เพื่อมีใครเข้ามาบุก ยาวๆไปครับ โห ได้16อัน ประตู ขอบประตู สร้างมั่วละ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เยอะไป เยอะไป โอเค เอามาประกอบบ้านกัน เอ้ย หมอกลง หมอกลงใช่ไหม แล้วเราก็จะมองอะไรไม่เห็นเลย โอเค แล้วก็เริ่มงงแล้วนี่ไงหมอกลงดีละ ข้อดีคือคนอื่นจะมองเราไม่เห็นนะ ข้อเสียคือเราจะ อะไรไม่มีวิชั่นเลยนะครับ เฮ้ย วันนี้สิ ไปต่อ ไปต่อ นะ อาณาเขต เดี๋ยวมันจะบีบเล็กลงมาเรื่อยๆนะฮะ สร้างต่อไป รีบๆสร้างนะครับ เวลาไม่มี จริงๆ จากใจ เร็ว ใครอีกอันหนึ่ง แล้วก็หลังคา 2 เรียบร้อย โอเค เอาแค่นี้ไปก่อน คร่าวๆ โอเค คราวนี้สร้างกล่องเก็บ ไม่ต้องสร้างกล่องแล้วสร้างนี่เลยดีกว่า นี่ ขาดหนังนะครับ บอกขายแล้ว ขาดหนัง หนังเอาที่ไหน สัตว์อยู่ไหน โดโด้ก็ได้ โดโด้ โดโด้คิวง่าย เอานี่เลยละกัน ไอ้นี่ไม่มีหนัง เอาโดโด้ แม่งมั่วหมดละ มีใครอยู่แถวนี้ไหมวะ เหลือตั้ง16คน โอกาสเจอคนสูง สูงมากนะครับ อ้าว แตก แตกเร็วไปไหม โดโด้มานี่ เรียบร้อย เอาหนังมา 50 50แล้วเฮ้ยยุงยุงยุง เดี๋ยวตายเพราะไอ้ตัวพวกนี้อีก เฮ้ยได้ยินเหมือนเฮ้ย กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วโอ้โหแม่งมาลุมด้วย ลุมด้วยลุมด้วยลุมด้วย ลุมด้วย <laughs> โดนลุมทำไงดีช่วยหนูด้วย เอาสิมึง เฮ้ยคาบชุดคาบชุดเร็วชุด ชุดชุด แม่งลุมอ่ะ หมวกมาก่อน หมวกกากๆนี้ก่อน เฮ้ยมันเคาะประตูละมันเรียก เอาเดี๋ยวมึง เดี๋ยวจัดให้เลย โดนลุมนะครับโดนลุม เอาไว้เราจะเอาไปไฟให้เขาสักตั้งหนึ่งนะครับ แม่งจะสร้างปืนซะหน่อยมึงนี่ยุ่งจริงๆเลย โอ้ชิต ไหน ไหนว่ามา เฮ้ยอากาศร้อน เฮ้ยอย่าเพิ่งไปยุ่งเขาเลย เดี๋ยวเราจะไม่รอด เร็ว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  เหลือ800เลือด โอ้ my god ไหนอยู่ไหน เพิ่งเหมือนขาดหนังอีกแล้ว โอ้โห ทำให้หนังเราไม่พอเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไง อย่ายุ่งกับพี่ โดนแทงแน่มึง ไปไหนแล้ววะ รู้สึกมันว่ายน้ำเร็วเร็ว เต็มหัวไหมน้อง ซ่าเหรอซ่าเหรอ หลับไป ไกลหลับไป โอ้โหตัวแม่งเล็กตัด หลับดิ หลับดิ หลับดิผมยาธนูยาสลบอ่ะทำไมไม่หลับอ่ะ ทำไมเขาไม่หลับ เฮ้ยทำไมยังไม่หลับ เฮ้ยทำไมยังไม่หลับ เฮ้ยทำไมยังไม่หลับทำไมยังไม่หลับทำไมยังไม่หลับผมตายแน่ ทำไมยังไม่หลับโอ้โห ขนาดนี้แล้วโอ้โหดู กี่อัน เฮ้ย ขี้โกงนี่หว่า ก็ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่า มันจบเร็วเหลือเกิน อะไรวะ เฮ้ย ไม่ตายได้ไง ดูดิโดนยุงฆ่าหรืออะไรเนี่ย น่าจะยุงนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมยิงธนูยาสลบโดนไปหลายดอกมาก เขาไม่มีชุดเลยนะครับ ไม่ได้มีชุดอะไรป้องกันเลย ผมมีชุดด้วยนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่ายังไงนะครับ <laughs> โอ้ my god ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แรงผมเป็นไงอะขึ้นหรือลงผมไม่รู้ อ้าวไม่มี อ้าวขึ้นเฉย เมื่อกี้ผม160อะไรสักอย่างนะครับ หรือ1610อะไรเงี้ย ก็โอเค ก็เอาเป็นว่าเหลือรอดให้ได้ไกลที่สุดนะครับ แต่ผมว่าคิวเขาไม่ได้นะ ก็เป็นเกมที่สนุกดีครับ แค่มันแหลกแค่นั้นเองนะครับ แหลกมากๆ ไม่รู้เป็นไรนะครับ นี่ปรับต่ำสุดแล้ว ก็เนี่ยจะมีแรงแบบ2คน 4 คน 6 คนนะครับ เป็นทีมก็ชวนเพื่อนมาเล่นกันได้นะครับ ก็เกมฟรีจาก Steam นะครับ search ไปว่า Survival of the Fittest ก็ได้ครับ หรือว่า ARK Survival of the Fittest ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นแล้ว เป็นเกมฟรีนะครับ ย้ำว่าเป็นเกมฟรีเล่นกันได้ทุกคนนะครับ ก็คงไม่ได้เกี่ยวกับที่สเปคเครื่อง คงเกี่ยวกับที่เขา แหลกจากต้นเซิร์ฟนะครับ ก็โอเค เป็นเกมที่ดี ลองไปเล่นกันนะครับ ก็ไว้เจอกันตอน stream สดแล้วกันนะครับ ก็แจ้งอีกทีนึง ก็วันที่ 26 นะครับ ผมจะ stream สดบ่ายโมงแล้วกันนะครับ .a ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ Dota 2 นะครับตะลุย MMR กันแบบสดๆเลย ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ อย่างนั้นตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าก็ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม MrBenz ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วอีกเรื่องนึง ลืม ผมมีแฟนเพจแล้วนะ ก็อย่าลืมไปติดตามนะ ชื่อเดียวกับ Channel ใน YouTube เลยนะครับ Facebook นะครับ ก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไปกันนะครับ มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ